ครับการเป็นงูสวัดนะครับเป็นภาวะที่เราเป็นจากการติดเชื้อของ อีสุกอีใสนะครับในปัจจุบันนี้ทางการแพทย์ถึงแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ตั้งแต่เด็กให้ฉีดวัคซีนป้องกันอีสุกอีใสเพราะถ้าเราไม่เป็นอีสุกอีใสเราจะไม่มีทางเป็นงูสวัดครับฉะนั้นพอเราเป็นอีสุกอีใสแล้วนะครับตัวเชื้อของอีสุกอีใสเนี่ยเป็นไวรัสเขาจะไปหลบซ่อนอยู่ในปมประสาทเรา
ค่อยเป็นยังไงก็ได้นะ
เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอ่อนแอครับมันจะออกมาฉะนั้นคนที่เป็นอีสุกอีใสแล้วแล้วเป็นงูสวัดบ่อยๆแบบนี้แสดงว่าภูมิต้านทานค่อนข้างต่ำฉะนั้นตัวอาหารเสริมที่เน้นเน้นไปที่กระตุ้นภูมิต้านทานเลยครับผมมักจะแนะนำหนึ่งตัว วิตามินซีนะครับร่วมกับตัวของกลูตาช็อตนะครับจะเสริมด้วยตัวคอลลาเจนพลัสจะเสริมด้วยซิปเวย์โปรตีนก็ได้นะครับคือกระตุ้นภูมิต้านทานของเราให้กลับมาแข็งแรงนั่นเองเมื่อภูมิต้านทานของเรากลับมาแข็งแรงนะครับอาการของการเป็นงูสวัดต่างๆก็จะลดน้อยลง ตอนนี้ในระหว่างที่เป็นงูสวัดนะครับเราควรจะทำลายเชื้อของงูสวัดลงด้วยนะครับทำอย่างไงครับให้หาเข็มนะครับเอาแอลกอฮอล์เช็ดหรือเผาไฟนิดหนึ่งก็ได้ครับสะกิดให้ตัวน้ำนะครับมันแตกนิดนึง
ใช่ Messenger ใช่ ไม่มันไม่ฟู
แล้วเราเอาตัวแอลกอฮอล์นะครับทานะครับแต่ข้อเสียมันอาจจะแสบนิดหน่อยฉะนั้นบางคนก็เอาเบตาดีนก็ได้ครับที่เราใส่แผลนะครับทาลงไปเพื่อทำลายให้เชื้อของงูสวัดเนี่ยมันตายเยอะที่สุดพอเราหายแล้วเวลามันกลับเข้าไปในปมประสาทมันก็จะเหลือจำนวนน้อยลงฉะนั้นหลายๆคนเวลาเป็นงูสวัดแล้วพอเป็นซ้ำมันจะเป็นน้อยลงกว่าเดิมเห็นไหมครับฉะนั้นตัวการใช้แอลกอฮอล์แบบนี้มันเลยเป็นภูมิปัญญาโบราณฉะนั้นเมื่อก่อนเนี่ยพอใครเป็นงูสวัดครับก็จะมีหมอที่เป็นเขาเรียกว่าหมอยาโบราณเนี่ยเขาก็จะเอาเหล้าถูกไหมครับใส่ปากแล้วก็พ่นนะครับมันก็ทำให้อาการของงูสวัดเนี่ยหายเร็วขึ้นแต่ข้อเสียคือ
อะไร ได้ได้ ได้ก็ได้
แลกกับการติดเชื้อแบคทีเรียจาก น้ำลายของคุณหมอเหล่านั้นแทนนั้นหลังๆเราเลยว่าไม่จำเป็นต้องใช้แบบนั้นหรอกครับเราใช้แอลกอฮอล์นะครับใส่แผลนะครับทาเลยหรือใช้เบตาดีนทาเลยอย่างนี้ก็ได้ครับก็จะช่วยครับหลักก็คือกระตุ้นภูมิต้านทานให้แข็งแรงครับ